เอ็มมี่ สตอรี่
สวัสดีค่ะ เอ็มมี่ สตอรี่นะคะ วันนี้ก็จะมานะคะ แนะนำเนาะ วิธีการ ทำให้เรา ได้เล่นไลน์นี้ไปตลอดเลยเนาะไม่ว่าจะเครื่องเราหาย จอแตกตกน้ำเครื่องพัง เราไม่สามารถยืนยันตัวตนในเครื่องเดิมได้เนาะเราจะทำยังไง อ่าก่อนที่เครื่องเราจะหายก่อนที่เครื่องเราจะเสียนะคะ เรารีบทำสิ่งนี้ก่อนเลยนะคะ จะได้ไม่ต้องมาแก้ปัญหาตอนที่มันสายไปแล้วเนาะ เราก็ทำได้แบบง่ายๆเลยนะคะ อ่าทำแบบไหนเดี๋ยวมาสอนนะคะ เดี๋ยวมาบอกวิธี เนาะ อันนี้เป็นไลน์ที่เราเล่นอยู่ปัจจุบันนะคะ อ่าเราก็เอามาเลยเครื่องนี้เนาะที่เราเล่นอยู่เราก็สามารถกดเข้าไปตรงไลน์ได้เลย อ่าแล้วก็เข้าไลน์ของเรานะคะ พอเราเข้าหน้าไลน์เราไปแล้วนะคะ ให้เราไปที่รูปฟันเฟืองข้างบนเห็นไหม อ่าเห็นเนาะเห็นแล้วกดเลย อ่าพอเรากดรูปฟันเฟืองเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราจะเห็นคำว่าโปรไฟล์บัญชี ความเป็นส่วนตัวนะคะ อ่าสำรองข้อมูลพวกนี้นะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะเราจะทำเกี่ยวกับบัญชี เราก็เลือกคำว่าบัญชีเห็นไหม อ่าเห็นเนาะ เห็นก็กดเลย พอเราเลือกคำว่าบัญชีเสร็จเรียบร้อยนะคะ มันก็จะมาหน้านี้เนาะมันก็จะเป็นหมายเลขโทรศัพท์ อีเมล รหัสผ่านนะคะ อ่า อันนี้นะคะเราก็ใส่ถ้าเบอร์โทรตรงนี้เป็นเบอร์โทรเก่าที่เราไม่ได้ใช้นานแล้ว ให้เราเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนเป็นเบอร์โทรปัจจุบันเปลี่ยนได้เลย อ่าสมมุติว่าเราไม่ได้ใช้เบอร์นี้แล้ว เราก็กดเข้าไปแล้วก็กดคำว่าทำต่อ แล้วเราก็ พิมพ์นะคะ พิมพ์ไปเลย พิมพ์เบอร์โทรใหม่นะคะอ่าเบอร์โทรที่ไม่ใช่ตัวนี้เนาะเบอร์โทรที่เราใช้อยู่ปัจจุบันเราก็พิมพ์เข้าไปเลยนะคะ แล้วเราก็ ทำต่อไปเนาะ พอเราทำต่อไปมันก็จะเสร็จสิ้น มันก็จะเป็นเบอร์โทรใหม่มาให้เรา อ่า แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้ามันเป็นเบอร์โทรปัจจุบันของเราแล้ว อ่า รหัสผ่านตรงนี้นะคะ รหัสผ่านเนาะ อ่า รหัสผ่านเราก็พิมพ์ตรงนี้นะคะ รหัสผ่านกดจิ้มเลย จิ้มคำว่ารหัสผ่าน อ่า ตอนนี้เครื่องเรายังใช้ได้อยู่ เราสามารถตั้งรหัสผ่านใหม่ได้ หรือว่าเปลี่ยนรหัสผ่านใหม่ได้เลยนะคะ รหัสผ่านนะคะ ต้องประกอบไปด้วยตัวเลขนะคะ หนึ่งถึงเก้า ตัว หนึ่งถึงแปด ตัวนะคะ แล้วก็มีตัวภาษาอังกฤษนะคะ เป็นตัวพิมพ์ใหญ่ หนึ่งถึงสอง ตัวก็ได้ แล้วก็มีตัวภาษาอังกฤษตัวพิมพ์เล็ก หนึ่งถึงสอง ตัวก็ได้เนาะ อันนี้ก็จะตั้งให้ดูนะคะ อ่า อันนี้ก็จะใส่แบบง่ายๆเลย เหมือนที่เคยใส่นะคะ อ่า โอเคเนาะ แล้วก็ O เห็นไหมคะ รหัสผ่านจะประกอบไปด้วยตัวเลขนะคะ ถูกต้องนะ ตัวเลข มีตัวเลขด้วย มีตัวภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ใหญ่คือตัว K แล้วก็มี O ตัวพิมพ์เล็กนะคะ แล้วข้างล่างเราก็ใส่เหมือนกันกับข้างบนนะคะ อ่า ให้ใส่อีกรอบนึง เราก็ใส่เหมือนกัน พอเราใส่เหมือนกันนะคะ เขาจะบอกว่ารหัสผ่านตรงกันแล้วนะคะ อ่า เราก็กดรูปตาดูได้นะคะ ถ้าสมมติว่าเราพิมพ์แบบนี้ เราพิมพ์ไม่ตรงกันข้างบนกับข้างล่างนะคะ เขาจะบอกว่ารหัสผ่านไม่ตรง ให้เราพิมพ์ให้เหมือนกันเนาะ อ่ะ ก็แค่นี้ง่ายๆเลย แล้วทีนี้นะคะ ให้เราจดบันทึกเลย รหัสนี้ จดบันทึกไว้เลยนะคะ เก็บไว้ตรงไหนก็ได้ หรือว่าเป็นรหัสผ่านที่เราจำได้ง่าย มั่นใจ จำได้ชัวร์ ใช้ตัวนั้นได้เลยนะคะ ถ้าใครจำไม่ได้ให้เราจด จดบันทึกไว้เนาะ อ่า พอจดบันทึกไว้เสร็จเรียบร้อย เราก็กดคำว่าใช้รหัสผ่านนี้กดเลย อ่า เห็นไหมคะ เขาจะบอกว่าเปลี่ยนรหัสผ่านแล้ว มันก็จะเด้งมาแบบนี้นะคะ ถ้าใครมีอีเมล อยาก อยากผูกกับอีเมล แล้วก็ใส่อีเมลเข้าไปได้เลยนะคะ อันนี้คลิปนี้จะไม่ใส่อีเมลนะคะ จะใส่แค่เบอร์โทร อ่า อันนี้เป็นเบอร์โทรปัจจุบันแล้ว ลงท้ายด้วย เจ็ดศูนย์ห้าห้า นะคะ มันอยู่ในเครื่องนี้นะ เดี๋ยวกดให้ดู เจ็ดศูนย์ห้าห้า อ่า เห็นไหมคะ เบอร์โทรมันเป็น เจ็ดศูนย์ห้าห้า ซึ่งเป็นเบอร์ปัจจุบันแล้วที่เราใช้อยู่ก็เลยไม่เปลี่ยน ถ้าของใครไม่เป็นเบอร์โทรปัจจุบันก็ให้เราเปลี่ยนตรงนี้ แล้วเราก็พิมพ์เบอร์โทรปัจจุบัน ศูนย์แปด อะไรก็พิมพ์ไปนะคะ ก็กดดำเนินการต่อก็จะได้เลย มันก็จะเด้งขึ้นมาเป็นเบอร์โทรปัจจุบันของเราแบบนี้เนาะ รหัสผ่านเรารู้แล้วเมื่อกี้เราเปลี่ยนแล้ว อ่ะ ทีนี้เราก็ย้อนกลับไป ถ้าสมมุติว่าเครื่องเราหาย เครื่องเสียนะคะ เราจะไม่สามารถที่จะเก็บข้อมูลเก่าได้เนาะ เพราะว่าเราไม่ได้สำรองข้อมูลไว้ อันนี้พูดให้ฟังเลยนะคะ แต่เราจะยังสามารถใช้ไลน์เดิมได้ แต่ข้อมูลการแชทนะคะ ที่เราแชทคุยกัน มันจะไม่อยู่นะคะ ข้อมูลการแชทเนาะ ในกรณีที่เครื่องหาย เครื่องตกน้ำนะคะ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะสำรองข้อมูลได้ตอนนั้นนะ อันนี้เข้าใจเนาะ แต่เรายังจะได้ใช้ตัวนี้เหมือนเดิม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเอาลายนี้มาใส่เครื่องนี้ทำได้แบบง่ายๆเลยนะคะ อ่า สมมติว่า ไหนละ ลายเรานะคะ อ่า โดนลบ อ่า สมมุติว่าลายเราหาย เครื่องนี้หายจอแตกไปแล้วนะคะ เราใช้งานอะไรไม่ได้แล้วนะ เราจะรอเอาเฉพาะข้อความเนาะ ที่มันจะเข้ามาในเบอร์โทรเรา เพราะว่าเบอร์โทรเราเมื่อกี้มันอยู่ในเครื่องนี้ อ่า รอเอาเบอร์โทรเนาะ อ่า รอเอารหัส อ่า เรามาเครื่องนี้นะคะ เครื่องนี้ที่เราจะดึงไลน์ เพราะว่าเครื่องนี้เราเสียแล้วจอแตกแล้วเนาะ อ่า เบอร์โทรอะไร เบอร์โทรเราเนาะ อ่า ลงท้ายด้วย เจ็ดศูนย์ห้าห้า ใช่ไหม อ่า เราก็เข้าสู่ระบบนะคะ เราจะไม่กดคำว่าสมัครนะคะ เราจะไม่สมัครใหม่ เพราะว่าเราจะเข้าบัญชีเดิม เราต้องกดคำว่าเข้าสู่ระบบ พอกดคำคำว่าเข้าสู่ระบบเรียบร้อย ก็จะเข้าสู่ระบบด้วยเบอร์โทรศัพท์นะคะ กดเลย อ่า ทำต่อนะคะ อนุญาตนะคะ ติ๊กก่อนเลยข้าพเจ้ามีอายุไม่ต่ำกว่า สิบเอ็ด ปีนะคะ หมายความว่าอายุเยอะกว่า สิบเอ็ด ปีแล้ว เราก็เอาเบอร์โทรนะคะ เบอร์โทรของเราเนาะ มาพิมพ์ใส่นะคะ อ่า เราก็เอาเบอร์โทรของเรามาพิมพ์ใส่ กดเลยนะคะ เบอร์โทร อ่า พอเราพิมพ์เบอร์โทรของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรากดสีเขียวลูกศรนี้ไปเลย เขาจะบอกว่าเขาจะส่งข้อความมานะคะ หาเบอร์นี้นะคะ แล้วก็กดตกลง อ่ารอรับข้อความนะคะ ข้อความจะเด้งเข้ามาเครื่องนี้ เห็นไหมคะ เด้งขึ้นมาแล้ว อ่า เราก็เอารหัสผ่านนะคะ ที่เขาส่งเข้ามา นี่ เอามาใส่นะคะ อ่า เอามาใส่เลย พอเราใส่เรียบร้อยเห็นไหมคะ เขาจะถามว่ายินดีต้อนรับ สู่ ไลน์ เอ็มมี่ สตอรี่ นะคะ ไลน์นี้เลยเนาะเมื่อกี้ อ่า แล้วก็ กดคำว่าใช่ นี่คือบัญชีของฉันนะคะ อ่า ใช่เลย กด เห็นไหมคะ เขาจะให้เราใส่รหัสผ่าน รหัสผ่านตรงนี้ก็คือที่เราตั้งเมื่อกี้นะคะ อ่า เราก็ใส่ไปเลยสิ เราจำได้อยู่แล้ว เพราะว่าบอกว่าให้จดไว้ใช่ไหม อืม นี่เลยรหัสผ่านที่เราใส่เมื่อกี้ พอเราใส่รหัสผ่านเสร็จเรียบร้อยนะคะ ถึงบอกว่าให้เรารีบตั้งรหัสผ่านก่อนที่เครื่องเราจะหายนะคะ เห็นไหม เราพิมพ์เสร็จแล้วเรียบร้อย เราก็กดลูกศรไปเลย อ้าว สามสอง อ่า นี่นะคะ ถูกต้องแล้วนะคะ ถ้าใครพิมพ์ไม่ถูก เห็นไหมเมื่อกี้มันจะบอกว่ารหัสผ่านของคุณไม่ถูกเนาะ อ่า รหัสผ่านของเราต้องถูกนะ อ่า อันนี้ถูกแน่นอนนะคะ อ่า พอถูกแล้วกดลูกศรสีเขียว อ่า เห็นไหมคะ มันจะเข้ามาหน้านี้เนาะ เราจะกดคำว่าดำเนินการต่อกดไปเลย อ่า เราก็กดข้ามนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ เราไม่ได้สำรองข้อมูล เพราะว่าเครื่องเราหาย เราไม่ได้สำรองเนาะ อันนี้ไม่เป็นไร แค่ได้ใช้ไลน์เดิมก็ดีใจแล้วใช่ไหม กด ข้ามเลยนะ กดข้ามเลย กดข้ามแล้วเขาจะให้ใส่รหัสนะคะ โปรดใส่รหัสเรียกคืนข้อมูลนะคะ ให้เรากดคำว่าข้ามเห็นไหมคะ อ่า กดข้ามเลย แล้วก็กด ดำเนินการต่อ อ่า อันนี้เพิ่มเพื่อนอัตโนมัติไม่เอาก็ได้นะคะ กดลูกศรสีเขียวไปเลย อ่า เดี๋ยวเรามาดูกัน อ่า เห็นไหมคะ ว่าเราจะสามารถที่จะใช้ไลน์เดิมได้เลย นี่เลย เอ็มมี่ สตอรี่ นะคะ อ่า เห็นไหม เรายังใช้ไลน์เดิมได้ปกติเลย ทั้งที่เราไม่ได้สนใจที่จะมาขอรหัสจากเครื่องนี้ ขอรหัสจากไลน์เครื่องนี้นะคะ ไม่ต้องยืนยันอะไรทั้งนั้น ขอแค่เรามีเบอร์โทรปัจจุบันเนาะ เมื่อกี้ใช่ไหม กับรหัสผ่าน ถึงบอกว่า ก่อนที่เครื่องเราจะหาย ก่อนที่เครื่องเราจะเสีย ให้เรารีบทำสิ่งนี้ก่อนเลย คือ เช็คว่าเบอร์โทรเป็นปัจจุบันหรือเปล่า แล้วก็ตั้งรหัสผ่านใหม่ที่เราจำได้นะคะ แค่นี้ถ้าเรามีสองอย่างนี้ เราจะสามารถที่จะใช้ไลน์เดิมได้ตลอดไปเลยนะคะ จนกว่าเราจะอยากเปลี่ยนไลน์ใหม่เนาะ ไม่ว่าเครื่องจะหาย เครื่องจะพัง จอจะแตก ใครขโมยไปนะคะ เราก็จะสามารถใช้ไลน์เดิมได้นะคะ ไม่ต้องกังวลเลย เพียงแค่เราทำสองอย่างนี้เนาะ โอเคนะคะ คลิปนี้ก็จะเอาไว้เพียงเท่านี้เนาะ เดี๋ยวคลิปจะยาวไปอันนี้ สิบสาม สิบสี่ นาทีแล้วนะคะ ยังไงถ้ามีข้อมูลสงสัยอะไรนะคะ ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวมาบอกนะคะ โอเค ขอบคุณนะคะที่ดูจนจบคลิปเนาะ ขอบคุณค่ะ